หนึ่งในมุมกล้องจากใต้ทะเลที่มีตัวประหลาดแสนสยองอยู่กับเรามาตั้งแต่บรรพกาล Alta Paradisus Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Alta Paradisus เป็นหนึ่งใน Analog Horror ที่จะว่าด้วยเรื่องของตัวประหลาดที่อยู่ในพื้นท้องทะเลครับ โดยที่มันจะเป็นคลิปมุมกล้องจากกล้องที่อัดใต้ทะเลครับ โดยที่คลิปแรกนั้นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับปลาโลมาที่โดนฉลามวาฬไล่กำจัดออกไปจากท้องทะเลครับ โดยที่ถ่ายได้ที่หาดโคเบก่อนพื้นทะเล 30 เมตรครับ โดยถ้าเราสังเกตดูดีๆ ในขณะที่วาฬเพชฌฆาตนั้นว่ายผ่านกล้องไปแล้วนั้น เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งมาเกาะบริเวณหัวครับ และอีกคลิปหนึ่งที่ถ่ายได้ที่คิงเคป 阿拉สกานั้น ตอนแรกๆ มันก็เหมือนจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายได้ในถ้ำตามปกติ แต่ว่ามันกลับเป็นตัวของหัวมนุษย์ที่จ้องมาหาเรา แล้วก็บอกกับเราว่าไทเลอร์ ไทเซอร์ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่ได้ไปไหน ซึ่งบอกเลยครับว่ามันเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่มีความน่ากลัวมากๆ ไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับ เพื่อจะสรุปเรื่องราวอันความน่ากลัวของเจ้าตัวนี้กันครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ